สวัสดีค่ะ
เราอยู่ที่
วันนี้เราอยู่ที่วัดสันห้างเสือ
ที่วัดสันห้างเสือ
อำเภอ
ป่าซา
ป่าซาง
ง
จังหวัด
ลำพูน
ที่นี่มีอะไรเด่นคะ
มีท้าวเวสสุวรรณที่สูงที่สุดในลำพูน
โอ้โหจริงสูงยี่สิบเอ็ดเมตรนะครับ
มีไก่เต็มเลย มีน้ำแดงด้วย
เออ เออป้านำไปตรงทูบเราสิ
นี่อันนี้ที่เราปักไว้หนูได้เลขหนึ่งสองของหนูได้เลขหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์
หนึ่งเจ็ดอะไรเนี่ย
ศูนย์
ของน้องตาหนึ่งสองแปดมั้ง
หนึ่งของหนูหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดอะไรสักอย่างไม่รู้เดี๋ยวมาดูใหม่ ท้าวเวสสุวรรณ ไหนองค์สูงแค่ไหนเนาะโอ้โห
สูงน่าจะหลายเมตรอยู่
โอ้โห มีอะไรเม็ด
มีทเวศกุยด้วย
ฮะ
ทเวศไก่
โอ้ไก่เต็มเลย
กุยกุยกุย มีกุหลาบด้วย กุหลาบแล้วเด้อ
ป้าลูกใส่รองเท้าเดี๋ยวพาเดินเข้ามาในวัด
มีดอกเข็มสีสด
มีให้อาหารปลาด้วย ครับผมขอบคุณครับไปไป
มีดอกเข็มสีสดด้วย
ปลาอาหารปลาอยู่ข้างในลูกไป นำไปเร็วเร็ว
ดอกตีของก่อน
อ่ะพี่ของ ย่าไม่ไหว
เธออันนี้ของนี้
นู่นข้างในนู้นมีอีกนะเรายังไม่ได้ไปเลยข้างในนู้นนะ โอ้โหท้าวเวสสุวรรณสูงจริงๆนะมาลูกนู่น นู่นลูกนำไปนู่น ในวัดนู่นเดินไป ทางไหนทางนี้เหรอไป ป้า
มีที่ล้างมือด้วย
เขามีให้อาหารปลาด้วยไปเร็วน้องนู้นแล้วนำกล้อง
นี่อันนี้รถเรา
นำกล้องไปไม่ใช่กล้องนำ
ทุกคนอันนี้รถเรานะไม่เกี่ยวเนาะ รถไม่เกี่ยวทะเบียนไม่เกี่ยว
บรรยายบรรยากาศหน่อยที่อากาศตอนนี้เป็นไงบ้าง
อากาศร้อนอากาศดีหน่อย มี
อ๋อใกล้หนาวแล้ว
ดอก มีใบไม้แห้ง
อี พี นี้ อี พี ที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว
ยี่สิบเอ็ดแล้วจริงเหรอ
ไม่ได้ถ่ายมาหนึ่งปีเต็มแล้วนะ
มี จะมีร้านกาแฟตุ๊กปิด ร้านลูกชิ้นก็มี
ปิด
นี่กา ร้านกาแฟอ่านว่าคอฟฟี่
คอฟฟี่
ลูกชิ้นทอด แล้วมีที่นั่งพิงด้วย ห้ามจอดตลอดแนวนอน มีห้องน้ำด้วย มีศาลา
มีพระสามคน
มีพระสี่
นี่อะไรนะโอ้กำลังจะสร้างพญานาค
พญานาค
พญานาคสูงที่สุดใน
พญานาค
ลำพูน
และยาวที่สุดในลำพูน มี มี มีน้ำสีฟ้าด้วย น้ำโคตรสวยเลยทุกคน
ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ นู่นเขามีป้ายอะไรนะไป นำไปทางนี้ก่อน
หลังจากที่เราไม่ได้ถ่ายมาหนึ่งปีเต็ม แล้วก็กลับมาถ่ายเหมือนเดิม เพราะว่า
พระพุทธเจ้า
ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายมาหนึ่งปีเต็มเพราะว่าเรียนอยู่
เรียนอยู่เรียนหนักนะช่วงนี้
ปิดเทอมขึ้นป สี่แล้ว
เรียนดนตรีอีกต่างหาก
เรียนเปียโน
เรียนเปียโนอีกโอ้ตายเรียนเยอะเรียนแยะ
เรียนเยอะแต่ก็เต็มค่ะ เพราะว่าเมื่อวานเป็นไข้มา
นี่พระพุทธเจ้าเหรอลูก
ได้ค่ะ น้ำตก นี่มีหมาด้วยมีหมา น้องหมา
นี่เราก็ไม่เคยมามาครั้งแรก
เหมือนหนูเคยมาเลย
ก็เดินมั่วๆมา ป้าบอกมีบ่อปลาอยู่ไหนไม่รู้ นู่นเปล่านู่น เห็นบ่อแล้ว
วันนี้แดดก็จ้าพอสมควรหน่อย
เห็นบ่อแล้ว
น้ำสี ขุ่นมาก น้ำสีขุ่นมาก
น้ำสีขุ่นเหรอ
คือน้ำมันเป็นสีเขียวอ่ะ
มาเดิน
ให้อาหารปลาได้ด้วย
ปลาอีกเลย
ไอ้มีจิ้งจกปีนศาลา
อันนี้อะไรลูกนี่นี่สารา
ศาลาไม่รู้เจ้าแม่ตะ
ไหนลูกมาไหว้ก่อนดิลูก
เจ้าแม่ตะเคียน
เจ้าแม่ตะเคียนนะครับผม สาธุครับผม ไหว้เจ้าแม่ตะเคียนเป็นสิริมงคลครับ
เราจะพามาดู
เจ้าแม่ตะเคียนทองครับ
น้ำ
สาธุครับผม
นี่มีเด็กกุมารหัวจุกอยู่สองคน
เออมันจะประมาณนี้
หรือว่าเราไม่ได้ถาถวายน้ำแดงเด็กกุมารเลย
อืม
แทบจะไม่ได้ถวายเลย เธอระวังตกนะ
นี่ให้อาหารปลานะครับวัดสันห้างเสือโอ้โหปลา
ปลาเต็ม
ปาหนัก
ปลามา
เลยทุกคน
อุบาท
ปลามามองหน้าเรา
ปักอยู่
อ๋อ
มองหน้าพวกเราเต็มเลย กลัวตกกลางจะไปคน
แล้วเราเดินไปเรามีอาหารปลาแล้วเหรอ โอ้ปลาเต็มแล้ว
มันยก
ปลาคาร์ฟ
ปลามันมองหน้าพวกเรา เธอทำบุญอาหารปลาสิบบาท
เออเดี๋ยวพ่อไปจ่ายลูกเอามาก่อนมีป่ะไม่มี
นี่ค่ะ พ่อจะทำ
หมดอาหารปลาหมด
นี่อาหารปลา เป็นยี่สิบบาทเป็นยี่สิบบาท
ปลาคาร์ฟ
ปลาบอกให้นะปลาที่หลัง
อ่ะให้อาหารปลาดีกว่า
ปลาปลาหน้าอุบาท
วัดสันห้างเสือครับผม
พ่อไปจ่ายตังค์เป็นยี่สิบบาท
วัดสันห้างเสือป่าซางลำพูนนะครับผม
ปลาไหมหาคุณ
ระวังตกน้ำเด้อ
พ่อพ่อไปจ่ายเงินทีหลังเหรอ
เออนี่โอ้โหปลาคาร์ฟนี่แพงแล้วนะปลาคาร์ฟ
พ่อไปจ่ายเงินทีหลังเหรอ
ใช่ ดูมาปลามารอเต็มแล้วเร็ว
ใช่ หนูแกะไม่ได้ หนูได้แล้ว นี่ได้แล้ว
จะแกะแบบนี้อ่ะ
ไอปลาพวกนี้ไม่ต้องมากัดเซาะกันเลย ตรงเนี้ย
โอเค เอามาจบ อี พี ตรงที่ตรงอาหารปลานี่ดีกว่าเร็วลูกมาเร็ว ให้ทุกคน ติดตามตาต้าต่อไปนะคะเด็กวัดนะครับ
นี่
อี พี ที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะ
ให้อาหารตรงนี้ได้ด้วย
อ่านั่นแหละเอาสวัสดีทุกคนก่อนลูกสวัสดีค่ะอย่าลืมติดตาม
ส วัส ดีอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เยอะๆนะคะ
สวัสดี อ่าสวัสดีค่ะ
จบแล้วเหรอ ทำอาหารปลาตกก็ต้องกิน